ไม่ได้บ่นแม่งสายนิดสายหน่อยขายกูไปมึงรู้เรื่อง
เฮ้ย ออกเลยเหรอ
ออกเลยพี่
ออกไปไหน
หางานใหม่
ปีหนึ่งคนตกงานนี่400,000กว่าคนรู้ป่ะเนี่ย
รู้ผมอยากออกจาก comfort zone
ได้ข่าวว่าปีนี้ออกมา4 comfort zone แล้วนะฮะคุณเนี่ย
ใช่พี่หัวหน้าเด้
อ๋อ
แม่งมาสายนิดสายหน่อยโอ้โหบ่นจะเป็นจะตายบ่นอะไรก็ไม่รู้โอ้โหแล้วหัวหน้าแม่งไม่ได้วัดมั้งดัชนีความสุขอะนอนไม่อิ่ม
เออ
มันก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำงานไม่เต็มที่ไงโอ้โหคนนะพี่ไม่ใช่วัวไม่ใช่ควายดูแม่งล้อมคอกเลยคอกคอก ออฟฟิศนี้ขาดผมไปสักคนนะ
อืม
เจ๊ง ผมบอกเลยแม่งพังพินาศ
อืม
ผมว่าคนเจ๊ง ออกเป็นออกไม่ใช่แนวต้องมาทนเอ้ยไม่ใช่โอ้โห
ออกไปทำอะไรครับอยากรู้จังเลย
อยากมีชีวิตช้าๆพี่
อ๋อ slow life เหรอทำอะไรอ่ะ
slow life ใช่ครับ เปิดร้านกาแฟพี่
เปิดร้านกาแฟโอ้ไอเดียใหม่เลย
นะ
เหรอ
ใช่พี่
เขาเปิดกันทั่วประเทศเลยนะเจ๊งกันไป80 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ก็ผมอาจจะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่รอดนะ
แล้วออกจากนี้ก็ตกงานสิเนาะไม่มีเงินเดือนเนาะ
ก็ตกพี่ผมอยากมีอิสระทางการเงินผมอยากแบบ เป็นนายตัวเองอะพี่
ได้ข่าวว่าเราเป็นหนี้อยู่นี่ใช่ป่ะต้องผ่อนอะไรบ้างอะ
มีสองอย่างเอง รถกับบ้าน
มีเงินไปผ่อนไหมถ้าไม่มีงาน
ผมมีเงินเก็บ
เท่าไหร่
80,000
ผ่อนได้กี่เดือน
2 เดือนนิด
หลังจากนั้นใครผ่อน
ๆน่าเป็น พ่อแม่
เยี่ยมไปเลยโตป่านนี้เนาะ
ครับ
น่าภูมิใจนะทิ้งภาระให้พ่อแม่ ระวังจะได้รางวัลลูกกตัญญู มีสติสักนิดหนึ่ง เยี่ยมไปเลยไปลาออกกันแป๊บเดียวเนี่ยออกเลย
ไม่เป็นไรพี่
ออกเลย
ชั่ววูบชั่ว
ฮะ
เดี๋ยวพี่เมื่อกี้มันขึ้นไง
อ๋อ
นิดหน่อยนิดหน่อยตอนนี้ผมเย็นแล้วพี่
อ๋อ